สวัสดีครับดีดีช่องดีเด Channel นะครับผมตอนนี้เราก็ตามพ่อพงไปเนาะครับผม
มัน เราจะไป
จะไปดู
ห้วย
เอ่อกล้วยด่างครับกล้วยด่าง
ลายทหารนะคะลายทหาร
ครับผมเป็นลายทหารเนาะครับพันพันอย่างก็
ลายทหารนี่แหละ
พันลายทหารเนาะเพื่อนว่า
คนบอกว่าลายทหารมาสั่น
เออ
มันไม่แดงอินโดแดงอินโดไม่แดง
ไม่ใช่แดงอินโดนะครับนึกว่าพันแดงอินโดเนาะไม่ใช่เนาะครับผมเป็นเป็นกล้วยด่างเนาะตามธรรมชาติเนาะครับผมเป็น
ค่ะ ลายทหารน่ะ
เป็นลายทหารนะครับต้นนี้นะครับผม
น้องน้องอย่าตีอย่าตี นั่งดีๆลูกแสดงมากเลยค่ะ เอาเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้ามก นั่น
อ่าเมื่อกี้เพื่อนให้ดูภาพแล้วเนาะเราต้องไปดูต้นต้นจริงๆเนาะครับผม
อ่า
เราได้ดูภาพไปแล้วก็สวยนะครับเมื่อกี้นี้เนาะ
สวยค่ะสวยสวย
ครับผม
อ่าท่านด่างขาวนะคะเพื่อนได้เอาไปขายแล้วเนาะ
ครับผม
มีคนมาเอาไปแล้วนะคะ
คนเอาไปแล้วครับสี่หมื่นครับ
เรา อ่าเรามาไม่ทันค่ะเรามาทันแค่ด่างลายทหารนะคะ ตอนนี้การเดินทางจากบ้านมะนาวไปที่กล้วยด่างก็ประมาณสองกิโลนะคะ
ครับผมเราก็จะเกาะกล้วยด่างนะครับผม หลังจากเราไปเจอกล้วยด่างพร้อมนะครับผมที่เลยสพอุบล เราก็จะมาดูกล้วยด่างจริงๆครับผม
ดูด้วยนะว่าลูกของนี่
ครับผมแม่แล้วครับผม แต่เพื่อนบอกว่ามีด้วยต้นเดียวโคโลนะครับผมอันนี้เป็นจากธรรมชาตินะครับผม
อ่า อ่าถ้าท่านถ้าท่านใดสนใจทำไงคะ
ครับผม
ติดต่อที่ช่อง
ดีเด Channel ครับผมกล้วยด่างครับกล้วยด่างครับผมกล้วยด่างนะครับผม
ดีเอ Channel ค่ะ อ่า ก็พ่อพงษ์พ่อก็บอกว่ายังไม่มีใครมาดูนะ
ครับผมใช่ครับผม
ค่ะ เราสนใจค่ะ เราก็จะไป
ครับผมเกาะติดกล้วยด่างนะครับผมเกาะกระแสกล้วยด่างนะครับตอนนี้
อ่า นี่ก็จะเป็นแนวเขานะคะ รอบบ้านนะคะ
ครับผม
เรื่องเขาแล้วนะคะ มุกตา
สองข้างทางก็มีแต่ป่ากล้วยนะครับดีเดกับอเอลก็จะแนมแต่ป่ากล้วยนะครับ
รถก็จะลงจากคลองนะคะ มุกตาก็เป็นห้าวๆนะคะนางยังไม่นอนนะคะ อ่า
อันนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่นอนเลยมั้งอ่า
สงสัย อย่าค่ะอย่ามองบ่อยค่ะจะเดี๋ยวล่วงล่วงถนนค่ะ สองกิโลนะ
นี่เราก็เดินทางตามพ่อวงไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะไปดูกล้วยด่างของจริงครับผม เป็นยังไงเนาะ
รถเป็นนะครับ
ต้นเป็นๆครับไม่ใช่ตัว ตัวเป็นมาแล้ว
กล้องก็จะสั่นๆนะคะเราจะสั่นนี้ไม่ใช่กล้องนะคะเพราะมันเกะกะนะคะ นั่นไหนจะจับน้องไหนจะจับขากล้องโอ้ย เดี๋ยวจะหลงทิ้งขากล้องแล้วมาจับพอเราจะหลงทิ้งน้องแล้วมาจับขากล้องเอ้ยไม่ใช่ หลงทิ้ง ขากล้องแล้วมาจับน้อง ไปเลยโอ้อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหม
ครับผม สวยครับสวยบ้านหลังนี้ครับผม บ้านมะนาวชอบปลูกต้นไม้ครับ
ค่ะ
เต็มเลย
บ้าน
ครับผมเราก็ไปรู้จักเพื่อนไปทั่วเนาะครับผม
บ้านสวยๆมันก็เซ็งแล้วค่ะ แถวนี้ป่ากล้วยเยอะนะคะ
เอา
อ๋ออ๋อมุกตาคะ ก็จะ ก็จะ นะ จะไม่เยอะไปเยอะ
เราจะก็จะไปหาเจ้าของพันธุ์กล้วยด่างเนาะครับผม
อ่า
ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมากิโลนึงแล้ว ครับครับครับ
นี่ก็จะเป็นโอ้ นี่ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
บ้านมะนาวนี่ล่ะ
ไม่นะ
แม่น
จะเป็นมะนาวเหนือมะนาวใต้นะคะ
โอ้โอ้มาพอเรา
อ๋อถึงแล้วแล้วแล้วน้องจับจับจับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับผม
โอ้ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
ฮะ ฮะสวัสดีค่ะ เรา ค่ะ
นั่นแหละเจ้าของเพิ่น
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ อันนี้คือเจ้าของบ้านมันพันธุ์กล้วยด่างเนาะครับผม
ค่ะ
ภาพคนนั่นน่ะที่ว่าเห็นเห็นในภาพนั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
จะเป็นจะเป็นคือลายทหารเนาะครับผม
ราชทหาร มีต้นเดียวนั่นเพิ่นก็
นี่ใส่คะ
สภาพเพิ่นมาเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่ง
ยุทธศาสตร์บอก
ย่างลงไปทางคุณปะคะ ไป
บ่ไกลปานใดดอกพาเพิ่นไป
พาหนูไปแน่อัน
เอฟ ซี เป็นสนใจ
เอฟ ซี เพิ่นสนใจเพิ่นอยากเบิ่งว่าซั่นห่านได้ราคา หาคุยกันได้
แม่เหมือนกันยาย เอามันแล้วสู่ร้าน
โอ้แต่งั้นเราเดินไปก่อนก็ได้
ไปทางไหน
เอาก็เลยพ่อเพิ่นจะพาไปเนี่ยซะ
ทางเดียวพอ
เพราะว่าพ่อนั้นเพิ่นสิต่อยลำไยอยู่
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ป่าดงพงไพรนะคะ
เอาผมเราจะ
โอ้ อันนี้คือดงมะขามนะคะดงมะขามโดยตรงนะคะ
เราจะไปดูกล้วยด่างของแท้ครับผม
โอ้ มะขามเก่าแก่มากนะคะ อันนี้เป็นบ้านอย่างคะเนี่ย
บ้านอย่างก็พอ
มันคือเบื่อ
ไม่เบื่อ
นั่นเดี๋ยวว่ามันน่าเลยดี
เอาเดี๋ยวเนาะ
<coughs> มันมันมันก็
มันคือเบื่อ
มัน
มันห้วยเบื่อ
อ๋อมันมีพันธุ์สีขาวปะคะ
นาว
ครับ
พันสีขาวเพื่อนเอาไปแล้วกันยังวะ
อ๋อ มันมันมีนอกขึ้นอีกปะคะ
ยังต้นน้อยอยู่ยัง
นั่น
อ๋อยังมีเหรอครับ
ใบยังมีค่ะ
ยังให้ลองรู้มี
นั่น
มีต้นเดียว
ต้นขาวถ้ามันออกลูก ขอซื้อได้ไหม
เธอมีเงินซื้อเถอะ
บ่มีแล้ว ขอจองเนาะ <laughs>
มันงามไปแล้วมันง่ายมันมันมันดินแห้ง
โอ๊ย
จะมาแค่กระทางไว้ให้ไว้ผัก
ไป
อย่างนี้ปลูกมาชื่อกับมันงามแบบไหนชื่อกับดินแห้ง
จ้า
ปลูกในห่มไม้ ห่มไม้ใหญ่
อืม ฮะ พ่อคือโชคดีที่พ่อเคยมีกล้วยดอกกล้วยด่าง
เขาดีบ่มีคนด่า
<laughs> โชคดีผมมีกล้วยด่าง
โชคดีตอนที่มีเงินนะ
ก็บ่เคยเห็นจะเชื่อแล้วค่ะก็มีเนี่ยแล้วว่ะแปลกแท้ว่ะ
ค่ะ มันเกิดจากอย่างเหรอคือ
มันเกิดเอง
เกิดเอง
อื
อันนี้มันเกิดเองจากธรรมชาติเนาะ
ม
ปลูกตะก้าวเต็มมันนี่บ่มีเลย
อันนี้ไม่ได้ทำ
จ้า
อันนี้ไม่ได้ทำนะครับผมเกิดเองจากธรรมชาติเนาะครับผม
เอาน้องหมา
เป็นธรรมชาติ
น้องหมา อย่าเห่าลูกอย่าเห่า น้องหมาลูก
ครับผม
จ้า
เราก็เดินลงมาตรงสวนเนาะตรงตรงไอ้เพื่อนบอกว่าอ่าเป็นสระเนาะ
อ๋อ ใช่ค่ะ อยู่สระว่าสั้น
นั่งที่ป่าเลย
อืม
ตอนนี้น้องมุกตาก็เป็นห้าวๆนะคะ ค่ะ
แหมยังนำลงมาอยู่ เออ
<laughs> ไม่ไม่แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเคนะคะสำหรับทริปนี้เรามาต่อกันทริปที่สองเลยค่ะ